อืม เยี่ยมช่าง โอเคล่วงหนึ่ง โอ้โห
เอ้าไหนวะ ไอ้
Watch out!
มาไงวะ
ผมโดนไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ท้ายแตกแน่
ระวังตัวนอกยิงมานะพี่
อืมสวย
เวีย
นี่ครับ
ตรงไหนช่าง
อัน
เรียบร้อย
ตัวเดียว
ล่อมันดิ อยู่ตรงไหนพี่ตรงที่มาร์กเหรอ
เหยียบแม่งเลย
เออสวย
ซ้ำเติมมันช่าง ช่างหมูช่างหมูเราเข้าฝั่งหลังนะ
โอ้ยโดนว่ะ แม่งลืมสองตา ผมไม่เห็นเพื่อนมันตัวนอก
ดาวหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลยพี่ไม่เป็นไร ผมยิงดาวไปหนึ่งเหมือนกันคนไทยนะ ผมไม่เห็นเพื่อนมันตัวนอกว่ะโถเอ้ย สวย
ดาวสอง
พลาดเอง ตีหนึ่งที่
เฮียอยู่ข้างนอก
อืม
จบจบที่นี่แหละผมโดนตัวนี้แหละ
มันเหลือกี่ตัวเหลือ
เลิกเลิกเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับ
ครับผม
เอ้าทำไมมันเหลือสามตัววะ
ครับ ไม่รู้มัน
คนละที่เหรอ
คนละที่ คนละ